ว่าสบาย
ทางเอื้อยเพิ่นก็สิเปิดใจแม่นบ่เอื้อยตอนนี้แม่นบ่เอื้อย
เจ้าเจ้า
โอ
เพิ่นก็เปิด้ใจหาหนุ่มเนาะ
สมมุติว่าเนาะเปิดใจนี่นะมันมีหลายสาเหตุแต่มันมีหลายแขกหลายคนเนาะ
โดย
คันสมมุติว่าคันเอื้อยรักมักนี่หนุ่มทางใดอะเป็นหลักในใจเอื้อยเล็งๆไว้
เจ้าเจ้า ในใจเนาะ <laughs> คนลาวก็ได้
โดย
แต่ว่าคนไทยก็ได้ถ้า
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะบ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเหมยบ้านป่าอีกแล้วเนาะมาพบพ้อกับสาวเหมยบ้านป่ากับพี่แหละได้มาหาทางสาวโสดสาวใหญ่เพิ่นเนาะสาวรุ่นใหญ่ว่าซั่นซะเนาะทางสาวเหมยเองก็ยังบ่เคยถ่ายทำเพิ่นมาจักเทื่อเนาะก็มาครั้งแรกครั้งทำอิฐแนวใดเราก็สิได้เข้าไปหาทางเอื้อยเพิ่นเนาะตอนนี้ก็มาฮอดเรือนฮอดซานเอื้อยเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วแนวใดเราก็สิได้เข้าไปหาเอื้อยเพิ่นก่อนปะ <laughs>
โดยสบายดีเนา
สบายดี
สบายดี
ะ
โดยเนาะ ทางเราก็ได้มาครั้งแรกครั้งทำอิฐเนาะสวัสดีเนาะ
ก่อน โดย
ชื่อว่าจั่งใดน้อเอ่ย
โดยโดย ชื่อนวล
ชื่อนวลโอ้อายุจักปีเอ่ย
43
43 ปี
อายุ 43ปีเนาะชื่อเอื้อยนวล
อืม
เจ้า
เนาะ
โดย
โดย
ก็คือเอื้อยนี่ปัจจุบันนี้เฮ็ดหยังเอ่ย
แบบขายเครื่องให้เขาออนไลน์นั่นแหละ
อ๋อขายเครื่องออนไลน์พร้อม
แม่นแล้วก็ส่งเป็ดส่งไข่ซื้อไก่
โอ้ ซื้อไก่ซื้อเป็ดซื้อไก่ขายส่ง
เป็ดส่ง
อ๋อขายไก่ขายเป็ดก็ส่งเพิ่นเนาะ
เจ้า โดยโดย
โอ้เห็นหลายอาชีพเด้อเฮ้ย
โดย
<laughs>
ผู้ทางลูกสาวก็บ่จักหายกะหลอกกะแลมเด้อเนาะเออหลายอย่าง
เนาะ ขายก็ได้มือขายเนาะ
เออพอได้เลี้ยงลูก <laughs> อยู่เรือนน่ะ
ช่วยกันหาเงินเนาะ
ลูกอยู่เรือน
โดย
โดย
ก็ได้
เป็นจั่งใดทางเอื้อยก็อันน่ะ
เคยมีครอบครัวบ่คือจั่งใดเอื้อย
เคยมี
ได้เลิกรากันบ่หรือว่าจั่งใด
เลิกกันไป10ปลายปีละ
10ปลายปีแล้ว
เจ้า
โอ้แบบสาเหตุจั่งใดจั่งว่าเลิกกันรากันเอ่ยขออนุญาตถาม้เนาะ
โอ บ่ถูกบ่ต้องกันนี่แหละเนาะ
<laughs> โดย
ความอดทนใส่กันมันก็หลายกว่าหลาย
โดยแล้วเอื้อยก็มีลูกจักคนล่ะเอื้อย
โดย
สามคน
เพิ่นก็มีลูกสามคนเนาะ
ผู้หญิงผู้ชาย
โดย ผู้ชายผู้หนึ่งหญิงสอง
อ๋อแล้วบัดนี้อยากถามเอื้อยเนาะตอนที่ว่าหลังจากที่เอื้อยเลิกรากันกับผัวแล้วตอนนี้เอื้อยยังอยากคิดแบบว่าสร้างครอบสร้างครัวใหม่อยากหาคนใหม่อยู่บ่
โดย
อยากอยู่ <laughs> เพราะว่าลูกสาวหล้าก็กำลังเรียนเด
<laughs> โอ้ลูกสาวหล้าหาเพิ่นอายุจักปีแล้วซะเอ่ย
เออ้โดย
11ปี
โอ้
โดย
ลูกสาวหล้าเพิ่นก็11ปีพู้นใด
ลูกกกได้ซะเอื้อย
ลูกกกน่ะ20ปลายปี
อ๋อ
อ๋อเพิ่นก็ลูกเพิ่น
ผู้อยู่นำนี่แหละ
โดย
ถือว่า
แต่ผู้ที่สองก็สร้างครอบสร้างครัวแล้ว
อ๋อสร้างครอบครัวคือกันผู้ชาย
อ๋อ
เจ้าผู้ชาย
หั้นนะ แต่เพิ่นเมือฮอดเรือนอันอยู่เรือนเมียเพิ่นบ่คือจั่งใด
อืม
เจ้ามาอยู่เรือนเมีย
บ้านใดเพิ่นเอาเมีย
บ้านนอกคลอง
เว้าง่ายง่ายคันคือหนุ่มใดสิเข้ามาหาทางเอื้อยเพิ่นนี่บ่ยากเพราะว่าลูกเพิ่นนี่ใหญ่หมดแล้วเดะ
ใหญ่เบิดแล้วเนาะยังเหลือ
เจ้า
แม่น
แต่คนน้อยโรงเรียนน่ะ
เจ้า
แม่น
เนาะก็เริ่ม
ยังแต่โทแต่ผู้น้อยหั่นล่ะ
ผู้น้อยก็เพิ่นก็10ปลายปีแล้วก็โอเคเนาะแม่น
11ปี ก็บ่ยากดอกเนาะส่ำนั้น
มีแต่คันว่าเอาแล้วก็โยได้ใช้โลดแหละ <laughs> เนาะมีแต่หาสร้างสาในครอบครัว
สร้างช้า พากันหาสร้างช้า
เอา
ซื่อๆนะ
ไปกันเออมีอยู่
แม่ก็ได้ลูกเลยลูกใหญ่เลยเนาะบ่ต้องเลี้ยงยาก
แม่น
เจ้าเจ้า
ก็ถือว่าสบาย
ทางเอื้อยเพิ่นก็ สิเปิดใจแม่นบ่เอื้อยตอนนี้แม่นบ่เอื้อย
เจ้าเจ้า
โอ
เพิ่นก็เปิด้ใจหาหนุ่มเนาะ
สมมุติว่าเนาะเปิดใจนี่นะมันมีหลายสาเหตุก็มันมีหลายแขกหลายคนเนาะ
โดย
คันสมมุติว่าคันเอื้อยรักมักนี่หนุ่มทางใดอะเป็นหลักในใจเอื้อยเล็งๆไว้
เจ้าเจ้า ในใจเนาะ <laughs> คนลาวก็ได้แต่ว่าคนไทยก็ได้ต่างประเทศ
โดย โดย
อ๋อ
ก็ได้แต่ว่าเว้าเข้าใจกันตอน
โดยโดย
แม่นเว้าเข้าใจกันทั้งสองก้ำสองฝ่ายว่าซั้นเอื้อยเนาะ
นี้เนาะ เจ้าเจ้าเจ้า
โดย
อ๋อ สมมุติคืออายุเพิ่นเดะซะเอื้อยคันรับได้
<laughs> กับทำได้ก็ประมาณ40ปลายอยากให้ลื่นเอื้อยแหน่จักหน่อยนะ
โดยประมาณ
หรือว่าคัน50ลงมาได้บ่คะ50นี่ได้บ่50ลงมานี่
ได้
50กว่าๆได้ซะเอื้อยได้อยู่บ่
50กว่าๆก็ได้
อื
อ๋อบางทีหนุ่ม60ก็มีบางทีเนาะ
ม
เจ้าเจ้า
สมมุติว่าหนุ่ม62 60ยามมื้อนี้นะเอื้อยสิรับเพิ่นได้อยู่บ่ส่ำนี้น่ะ
เจ้า ได้เพราะว่าหนึ่งมานี่ข้อยนี่นะ
ได้เนาะ
ข้อยบ่อยากให้เอาอายุน้อยกว่าข้อยหั้นนะเว้า
โดย
โดย
ง่ายๆเพราะว่า
ก็แม่นอยู่เนาะ
ข้อยเจอปัญหามาหลายเทื่อแล้ว
โดย
อืม แม่นๆ
ปัญหาที่ว่าเราคบคนน้อยกว่าแบบนี้เนาะ
แม่น
มันก็สิเฮ็ดให้เราอันน่ะ
หลายสิ่งหลายแนวหั้นแหละเนาะ
แม่นๆๆๆ
สมมุติว่าหนุ่มๆฮักมาจีบมาลมเอื้อยแล้วเนาะสมมุติว่าเพิ่นอยากเอาไปอยู่นำพุ่นไทยเอื้อยก็สิสามารถไปนำเพิ่นได้อยู่บ่จั่งใด
<laughs> ไปได้
โดยแบบไปอยู่เลยหรือว่าไปแบบไปๆมาๆแบบนี้
ไปๆมาๆแหล้วเนาะเพราะว่าลูกก็ยังน้อยยังเรียนอยู่เด้
แม่น แม่นถ้าสิ
โดย
สิไปเลย
ช่อง YouTube เราเลยเนาะ
เจ้าเจ้า
แม่น
โดยสิได้แจกไปเพราะว่าเอื้อยเพิ่นก็อยากสร้างครอบครัวใหม่ว่าซั่นว่าเนาะ
แม่น
เจ้าเจ้า
เว้าง่ายง่ายก็เพิ่นก็ถือว่าโสดมาหลายปีเดะเนาะ
โสดมาหลายปีแล้วเนาะก็เลย
<laughs> ก็คิดอยากสร้างอยากสาว่าซั้นซะเนาะ
เจ้า
โดย
อื
แม่น
ม
เพราะว่าหลายปีโสดมาหลายปี
พอบ่ได้เหงาเนาะเอื้อยเนาะแบบ
โดย
แม่นพอได้ผู้โป้ผู้ล้มเนาะแต่ก็เว้าให้บ่ได้เนาะ
แม่นอยู่ บาง
คนเราน่ะเนาะ
แม่นอยู่
แม่น
สมมุติเรามีปัญหาก็ยังว่ามีผู้โอ้ผู้ล้มก็แม่นอยู่
แม่นมี
ผู้อยู่นำค่ะเพิ่นมีครอบมีครัวลูกสาวกกเด้
โดย
โดย
แบบเอื้อยก็จะสมมุติว่า
ก็พอได้แต่ลูกหั้นแหละเบิ่งแยงคุมื้อนี่น่ะ
มัน โดย
ก็บ่ได้ยากลำบากดอก
โดย
แต่ว่าพอได้เบิ่งนำลูกแต่ว่าหากก็อยากมีคนคุยเป็นส่วนตัวต่างหากแบบ
เจ้า <laughs> แม่น
เข้าใจกันเนาะ
แม่นเราก็มีการปรึกษากัน
ลูกก็เข้าใจอยู่ดอกแต่
เจ้า
แม่น
ว่าหากก็บ่เข้าใจกับส่ำคนรักปานใดหั้นนะเนาะเอื้อยเนาะ
เจ้า เจ้า
<laughs> คันคนรักยังไคแหน่เนาะ
คนรักเขาก็มีปรึกษาได้ทุกเรื่องแบบนี้เนาะ
แม่ เจ้า
ลูกวัดสิเว้าวัดอายเด้บางเทื่อลูกมันเอื้อยเอ้ยเพราะว่าลูกเพิ่นก็สิบ่เข้าใจส่ำคนรักหั้นนะสาวเพาะสาวอันเมยเนาะ
อืม <laughs> เออแม่น
เจ้าเจ้า
<laughs>
แม่นความ
สาว
ก็เลย
แต่กี้น่ะก็คือบ่ได้คิดได้อยากเปิดใจหั้นน่ะเว้า
โดย
โดย
ง่ายๆเพราะว่าลูกเรายังน้อย
โดย
โดย
สมมุติว่าเอามาหั้นนะ เอามาก็ย้านบ่ถูกบ่ต้องหั้นนะ
โดยโดย
อืม
บ่ถูกบ่ต้องแล้วเนาะลูกเรายังน้อยบ่ได้ซะ
แม่นแม่นแม่น
บัดนี้ลูกเพิ่นใหญ่แล้วลูกเพิ่นก็สิเข้าใจไปนำพร้อมเนาะ
เจ้าเจ้า
แม่น ตอนนี้มีแต่ว่าอยากหาความสุขให้แม่ คันสิ่งใดแนวใด แม่มีความสุขก็คือสิสุดแล้วแต่แม่นะ คันลูกนี่เนาะ <laughs>
เออลูกเอ้ยไปซั้นแหละ
เพิ่นก็บ่ได้ขัดข้องบ่ได้ว่าหยังบัดนี้ลูกก็เนาะ
บ่ได้ว่า
โดยเพราะว่าเพิ่นก็มีครอบครัวของเพิ่นแหละเนาะ
อืม
เจ้าเจ้า
เว้าง่ายง่ายก็ทางเอื้อยเพิ่นก็เว้าหั้นแหละเนาะ
ก็ได้
ถ้าว่าหนุ่มใด มักรักเพิ่นก็สามารถติดต่อมาได้ ทางเราก็สิเอาเฟซเอา
เจ้า
LINE ให้
โดยโดย
ทางหลังไมค์เนาะ
โดย
เจ้าเจ้า
สวัสดเนาะ เพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นนี่ก็ขอ
โดย
แบบว่าข หนุ่มที่ว่ารักแท้และจริงใจ
ฮักจริงใจ
แม่น
เนาะ รัก
เนาะถึง
แม่นแม่น
จริงใจ
อายุหลาย60ปลายก็ได้แต่ว่าหากขอให้โสดเท่านั้นเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น เจ้าเจ้า
แม่น
อันที่ว่าหนีลูกหนีเมียมาโอ้มาลมก็บ่เอาเนาะแบบนั้นเนาะเพราะว่าเอื้อยเพิ่นอยากสร้างครอบครัวที่แท้จริงบ่แม่นว่ามักเล่นมักม่วนซื่อๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เจ้าเจ้า เจ้าเจ้า
แบบคือทางเอื้อยนี่
เพราะว่า
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่เอื้อย
เฮ็ดแต่ว่าจ้างบ่ได้สู้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพราะว่าเอื้อยก็บ่ได้ค่อยเฮ็ดหั้นนะ
อ๋อ โดย โดย
เพราะว่ามันบ่มีผู้เฮ็ดคือว่าหั้นแหละมีแต่จ้างเอาลูกก็บ่เคยเฮ็ดให้ใส่
อืม
โดย
โดย
นาหั้นนะนา
ก็เลยเฮ็ด
โดย
ก็นาบ่ได้หลายดอก
พอได้กินเนาะ
เฮ็ดพอได้พอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไป
โดย สมมุติ
นาก็นาเจ้าเองบ่คือจั่งใด
นาเองนาตัวเอง
คันสมมุติคือหนุ่มใดสิมาเอาเป็นลูกเป็นผัวก็ส่วนหลายเลามีแต่ค้าขาย บ่เป็นหยังมีแต่มี
เจ้า
โอ้ มีรถใหญ่เรามีแต่ขับไปตลาดเนาะเอื้อยเนาะ
เออ แม่นพาไปหา
หาซื้อหมูซื้อเป็ดซื้อไก่มาหาขาย
เพราะเอื้อยเพิ่นเป็นคนมักการค้าเนาะมัก
เจ้าเจ้า แม่นแม่น
แม่น
ค้าขายสมมุติว่าหนุ่มไทยบางคนเพิ่นก็มักแม่หญิงที่ค้าขายหัวคิดดีเนาะ
แม่น
เจ้าเจ้า
แม่นเพราะว่า
ก็ได้ไปสร้างสาช่วยกันยังดีเนาะ
แม่นเพราะว่าอีกอย่างบางเทื่อเพิ่นมีทุนมีรอนบ่
เจ้า
เราไปลูกเป็นผัวเนาะ
เลย
ไปค้าขายอยู่บ้านเพิ่นก็ได้
แม่น
มาค้าขายอยู่บ้าน
เจ้า
มาขายอยู่พี่ก็ได้เนาะ
เราก็ได้แม่น
ได้คะแนนเรามี
เพราะว่า
แม่น
ทุนมีฮอนเรา
คือว่าแหละ
แม่น
ก็คิดจั่งซั้นแหละคุมื้อนี้
อันนี้เฮือนเอื้อยคือกันนี่เนาะหน้าทางงันอย่างดีเลยเนาะเพราะว่าค้าขายแบบสะดวกเลย
แม่น แม่น แม่นติดกับทางยางเลยแม่น
เจ้า
เนาะเอื้อยเนาะ
เจ้าเจ้าถ้าแต่บ่มีรถมีลาบ่มีทุนนั่นแหละเนาะ
แม่น <laughs> แม่น
ทุนบ่หลายบ่มีรถใหญ่รถหยังแบบนี้เนาะเอื้อยเนาะซื้อ
แม่น
เจ้า
เครื่องซื้อของมาขายมาลงแบบนี้เนาะ
เจ้าเจ้า
แม่น สมมุติว่าเรา
เพราะว่าบ่มีทุนมีฮอนเด้
แม่นสมมุติว่าเราได้ลูกได้ผัวเนาะ
โดย
พากันแบบว่าไปหาทางฝั่งเพิ่นเนาะ
โดย
เจ้าเจ้า
มาพี้ก็ โอ้ เนาะ
ไปพุ่นไปพี่เนาะก็
แม่น
เจ้า
มีความสุขแล้วส่ำนั้นแค่คิดซื่อๆก็เนาะสมมุติว่าเป็นความจริง
แม่น
แม่น
แบบนั้นหั้นนะเอื้อยเนาะ
เจ้าเจ้า
แม่นแม่นเออ
ถ้าเป็นไปได้เนาะ
สมมุติว่าเรา
มีแต่ช่วยกันหาช่วยกันอันนั้นหั้นแหละ
แม่น
โดย
สมมุติว่าคือเราไปพู้นแล้ว ลูกเต้าเราสิไปเยี่ยมพู้นก็ได้ อยากอยู่พู้นก็ได้ อยากอยู่
อยู่
เจ้า
พี้ก็ได้
ไสก็ได้เนาะ
เจ้าแม่นแม่น
เออ ได้ทั้งสองฝ่าย
ได้ทั้งสองทางเนาะ
คักเลย
เจ้า
เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งถ้าเราเอาอายุหลายไปแล้วเพิ่นจั่งเทื่อก็เพิ่นเป็นพ่อร้างแบบนี้เนาะเอื้อยเนาะ
เจ้าเจ้า
มันก็มีลูกของเพิ่นก็ต่างคนต่างมีครอบลูกก็มีความสุขหั้นนะเพราะว่าบัด
เจ้าเจ้า
เฒ่ามาทางพุ่นก็ได้เบิ่งพ่อเพิ่นเนาะ
เจ้า
แม่น
ทางนี้ก็ได้เบิ่งแม่ก็บ่ต้องห่วงหยังเนาะ
เจ้าเจ้า
แม่นแม่นแม่น
อยู่นำแม่ใหญ่แน่ก็มาพี่แน่เนาะลูกสาวห
อืม
ก็เรือนก็ใกล้ๆเด้
ล้าน้อยอะ โดย
เพราะว่า
อืม
อยู่แต่กับผู้นี้น้อยนี่แหละผัวก็ประจำการเด้เป็นทหาร
โดย
ก็พอได้ลูกสาวก็พอได้แต่เลี้ยงหาเงิน
โดย
เลี้ยงลูกแต่กี้ข้อยก็ค้าก็ขายแต่ว่าแต่กี้น่ะมีกว่านี้บัดนี้เราทุ่มจะลูกให้ลูกเรียนเด้
อ๋อ
โดย
เพื่อชีวิตผู้หนึ่งที่หนึ่งที่สองที่สาม
หาเงินผู้เดียวอะเนาะ
ข้อยโอ๊ยลำบากหาเงิน
เว้าง่ายง่ายเนาะเราเพื่ออีกอย่างเราหาเงินผู้เดียวเดะแต่ว่า
ก็แม่นเนาะ หาเงินผู้เดียว
เจ้าเจ้า
ลูกก็ทั้งสามคนเราก็จักสิหมุนเงินไปทางใดเนาะ
โดย
เจ้า
โดย
อันค่ากินค่าอยู่แหน่ ค่าเรียนแหน่ ค่าเทอมแหน่
โดย
เจ้า
ค่ารถค่าลางเอื้อยเนาะ
อาจจะบ่ปีคุ
โดย
แม่นมันครบเบิด
มื้อนี้
บัด
ครบเบิด
ในการใช้จ่ายในเรือนอีกเดะบัดนี้
เจ้า
โดย
เนาะ
หนึ่งมาเลยพ่อแม่พ่อเขาบ่ได้ส่งเสียหยังโดย
โอ้ เพิ่นหั้นใด
จนลูก10ปลายปีลูกหลาน
โอ
เจ้าก็มีแต่ว่าหา
้
พากัน
ผู้เดียวมาโดยตลอดเนาะ
หามาผู้เดียวเห็นไหม
อือ
จะบ่ปีจะบ่พันแหละเนาะ
แบบว่าเพิ่นเลิกหยังจากเลิกกันไปแล้วเพิ่นก็มีครอบครัวใหม่บ่อั่น
อืม
มี
อ๋อ
ครอบครัวใหม่เพิ่นสร้างครอบครัวใหม่เรา ອີງຕາມເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນຢູ່ນຳເຮົາ ເພິ່ນຢູ່ກໍຢູ່ບໍ່ໄດ້.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນວ່າ ລາງເທື່ອເພິ່ນຢາກຮ້າຍ ເພິ່ນວ່າ ເອີ ຢູ່ນຳເຈົ້າກໍບໍ່ຮັ່ງບໍ່ມີໄປ ເພິ່ນວ່າ.
ໂດຍ.
ຍາກປາກໝອງຫັ້ນນະ ຂ້ອຍ ອຸກມົກອຸກໃຈກໍຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍແນວໄດ໋.
ໂດຍ ໂດຍ.
ແຕ່ກີ້ກໍຂຶ້ນໄປຢູ່ວຽງນຳຜົວ ແຕ່ກີ້ກໍບໍ່ໄດ້ມີດອກເຮືອນຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ຢູ່ນຳພໍ່ນຳແມ່.
ໂດຍ.
ແລ້ວກໍຂຶ້ນໄປຢູ່ວຽງ 10 ປາຍປີນຳຜົວ ຂຶ້ນໄປຍັງຜົວບໍ່ປ່ຽນແປງ ຜົວຫຼິ້ນຜົວກິນນັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ຄິດວ່າຊິນຳໃຈຜົວ ຄິດວ່າຜົວຊິປ່ຽນຊິແປງຫັ້ນນະ ນຳໃຈຜົວວ່າຊັ້ນຊະເນາະ.
ແມ່ນ ນຳເບິດ ຂ້ອຍນະ ນຳເບິດໄດ໋.
ໂດຍ.
ຈົນນັ້ນຜູ້ນີ້ ຈົນໄດ້ອີກຜູ້ທີສອງ ໄດ້ຜູ້ທີສອງກໍລົງມາກໍລຳບາກ.
ໂດຍ.
ລຳບາກໄດ໋ຂ້ອຍນະ ລຳບາກເບິດ.
ໂດຍ.
ຂ້ອຍຈະວ່າເຮັດທຸກວິທີທາງວ່າມີເຮືອນໃຫ້ລູກຢູ່.
ໂດຍ.
ໃຈຂ້ອຍນະ.
ໂດຍ.
ແລະບັດນີ້ຫຼັງຈາກອັນໄດ້ຜູ້ທີສອງເນາະ ໄດ້ ຜູ້ທີສອງແລ້ວ ບໍ່ແມ່ນວ່າເວົ້າອັນໃຫ້ຕົວເອງດູດີຫັ້ນນະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ແມ່ນໆໆ.
ເອີ ໄດ້ຜູ້ທີສອງນີ້ ຜົວນີ້ໄປຕະຫຼາດ ໄປຕະຫຼາດ ເຮົາມີລູກນ້ອຍເນາະ ຈັກຊິໄປເຮັດຫຍັງຢູ່ວຽງ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເຮືອນເຊົ່າກໍຊື້ເດ້ຊະ.
ໂດຍ.
ກິນເຂົ້າກັບນ້ຳປາໄດ້ຂ້ອຍນະ ຜົວນະເປັນທິດຈັ່ງມາເຮືອນ.
ໂດຍ.
ເຂົ້າໃຈຄວາມຮູ້ສຶກ
ເພາະວ່າ ເພາະວ່າລາວຄົນເຈົ້າຊູ້ ຄຳວ່າໃຜຊິມາຄົບກັບຂ້ອຍນີ້ ຂໍແຕ່ວ່າຂີ້ຮ້າຍກໍຢ່າ ຂ້ອຍບໍ່ມັກແທ້ຄົນເຈົ້າຊູ້.
ໂດຍ ໂດຍ. ໂດຍ ເພາະວ່າເຄີຍພໍ້ມາແລ້ວ.
ເວົ້າງ່າຍໆ ເອື້ອຍເພິ່ນຜ່ານມາໄດ້ຄົນແບບວ່າເຈົ້າຊູ້ ຫຼາຍລູກຫຼາຍເມຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ຕິດແຖຟັນຊາວນີ້ ຜ່ານມາແລ້ວ.
ບໍ່ມີໃຜທີ່ມັກຄົນເຈົ້າຊູ້ເນາະ ຖ້າເປັນໄປໄດ້ກໍຢາກເຈີຂີ້ຮ້າຍກໍຂໍໃຫ້ແບບໃຈຈິງເນາະ ຈິງໃຈຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໃຈດີ
ແມ່ນ.
ແບບວ່າເວົ້າເຂົ້າໃຈກັນຫັ້ນນະ ເວົ້າງ່າຍໆຊະ ມີຫຍັງກໍໂອ້ລົມກັນ ກໍວ່າຊິໄປໃສກໍບອກກັນ ແລ້ວກໍບໍ່ຕ້ອງມາຈູ້ມາຈີ້ ຂ້ອຍບໍ່ມັກຄົນຈູ້ມາຈີ້ໃດ໋. ຂ້ອຍກໍແຕ່ຢູ່ກັບຜົວຂ້ອຍ ຂ້ອຍກໍບໍ່ຈູ້ຈີ້.
ເພາະວ່າ
ບໍ່ຈຸກຈິກ ຢາກໄປໃສກໍໄປຫັ້ນນະເນາະ.
ໄປກໍໄປ ກໍໄດ້ບອກກັນ.
ແມ່ນ ກໍແຕ່ບອກວ່າຊັ້ນຊະເນາະ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າ ກໍວ່າເພິ່ນວ່າເມືອບ້ານ ເມືອບ້ານນີ້ແຫຼະ ສອງສາມມື້ເພິ່ນຈັ່ງມາ. ສາຜົວຂ້ອຍກໍຢູ່ໃນຄວາມອົດທົນຂອງຂ້ອຍ ຄືວ່າແຫຼະ ເຮົາກໍບໍ່ຢາກປະຢາກຮ້າງຫັ້ນນະ.
ມັນເຖິງຈຸດທີ່ວ່າມັນທົນບໍ່ໄຫວແລ້ວບັດນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ເອີ ທົນບໍ່ໄຫວ
ຈຳເປັນເນາະ.
ແລ້ວກໍປະລາວ ລູກຜູ້ດຽວຄືບໍ່ຫາຄົນຊ່ອຍແດ່ ວ່າຊີ້ນະ. ຂ້ອຍກໍເວົ້າວ່າ ໂອ້ຍ ແດງເປັນໄປໄດ້ບໍ່ວະ ລູກເອື້ອຍກໍຍັງບໍ່ໃຫຍ່ວ່າຊີ້ນະ. ໂອ້ຍ ສ້າງຄອບຄົວສອງຄົນແລ້ວ ນາງແດງວ່າຊີ້ນະ ຊິເປັນຫຍັງເອື້ອຍວ່າ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຫາເບິ່ງຄົນຈິງໃຈກັບເຮົາວ່າຊີ້ນະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຊິເປັນຫຍັງ ເຈົ້າບໍ່ມັກເຈົ້າກໍບໍ່ເອົາວ່າ
ແມ່ນ ແມ່ນ ແມ່ນ.
ແຕ່ເພິ່ນກໍໂທຫາສາວຫຍັງກໍ ສາວຕຽງ.
ແມ່ນ ແມ່ນ.
ສາວຕຽງມາສຳພາດ.
ໂດຍ.
ສຳພາດ ກໍມີຄົນແບບຄົນໄທນະ ເຂົ້າມາ ເຂົ້າມາລົມ ແຕ່ວ່າໃຈຂ້ອຍນະແບບ ຂ້ອຍບອກຢູ່ເດ້.
ໂດຍ.
ຕອນລາວໂທມາລົມ
ໂດຍ.
ລົມ ຂ້ອຍກໍເວົ້າວ່າ ຊິມາຈູ້ຈີ້ກໍເປັນໄປບໍ່ໄດ້ ຂ້ອຍນະ ໂດຍ ຂ້ອຍຄົນຫາເງິນລ້ຽງລູກຂ້ອຍໄດ້.
ໂດຍ.
ແມ່ນລະວ່າ ໜຶ່ງມານີ້ ຂ້ອຍໄປສົ່ງເປັດສົ່ງໄກ່ ຫຼືວ່າໄປສົ່ງເຄື່ອງ
ໂດຍ.
ສົ່ງເຄື່ອງອອນລາຍນີ້.
ໂດຍ.
ຊິມາຮັບໂທລະສັບເຈົ້າ 24 ຊົ່ວໂມງ ມັນກໍເປັນໄປບໍ່ໄດ້
โดย แม่นอยู่เนาะ
เนาะ แม่นความคนเราเนาะ
โดย
ແມ່ນ
ก็ต้องไปนั่นไปนี่แหละ
ຕ້ອງເຊື່ອໃຈກັນລະກັນ ຂ້ອຍວ່າ ຊີ້ແຫຼະ ເພື່ອຂ້ອຍຊິປົງໃຈຈາກເຈົ້າກໍບໍ່ແມ່ນຊິງ່າຍ ຂ້ອຍວ່າຊີ້
โดย
โดย
ມາແລງມາລາວກໍໃຫ້ໂທ ໂທແຫຼະ ບໍ່ຕ້ອງປິດກ້ອງ.
อ๋อ
ຂ້ອຍລົມໄດ້ ລົມຄົນໄທ ຂ້ອຍວ່າ ຕາມຕົງ ແຕ່ຂ້ອຍເປີດໃຈ ແຕ່ວ່າລາວກໍບໍ່ໄດ້ເຄີຍຝາກເງິນດອກ ນິໄສຂ້ອຍ ຂ້ອຍບໍ່ມັກຂໍ.
เออ อืม
โดย
ຂ້ອຍບໍ່ຈຳເປັນຂ້ອຍບໍ່ຂໍ.
โดย
โดย
ຂ້ອຍກໍເລົ່າເບິດທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງວ່າ ຄັນຊິຄົບກັນນະ ຕົກທຸກໄດ້ຍາກກໍເບິ່ງກັນ ຂ້ອຍວ່າ
โดย
ໜຶ່ງມາຢ່າມາຈູ້ຈີ້ ຄືຂ້ອຍ ຄືເຈົ້າຢູ່ພຸ້ນ ຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ຈູ້ຈີ້ ເຈົ້າວ່າ ໄປເຮັດງານເດີ ຂ້ອຍກໍວ່າ ເຂົ້າໃຈ.
ก็เข้าใจ เฮาก็อายุปานนี้เนาะ ต้องเว้ากันรู้เรื่องเนาะ
ແມ່ນ
แม่น
ถึงเวลาโทรก็คือโทร ว่างก็คือโทรเนาะ
ແມ່ນ
เพราะว่าทำมาหากิน
ວ່າງແລ້ວ ກໍຄື ໂທ ແຕ່ລາວນັ້ນ ລາວໂທກາງຄືນມາ ລາວກໍໂທແບບ ໂທຕັ້ງກ້ອງ ເລີຍ ຖ້າເຮົາຫຼັບ
อืม
โทร
อืม
ຂ້ອຍ
ให้ดับปะกล้องแบบนี้ได้บ่เอื้อย
ແມ່ນ
บ่ได้เนาะแบบนั้นเนาะ
ເອົາ ສົມມຸດວ່າຊຸເຈົ້າເປັນຊຸເຈົ້າເດ ຊະ
เป็น
หือ
ซุมข่อยก็บ่ได้คือกันเนาะ เพราะว่าเราต้องมีกฎระเบียบในชีวิตของ
บ่ไหว
ສົມມຸດ ລາງເທື່ອເຮົາເມື່ອຍມາເດ ເຮົາກໍຢາກນອນ ຂ້ອຍ ກໍເວົ້າ
เราเนาะ แม่นอยู่แม่นอยู่เอื้อยเอ้ยเนาะ ฮักก็ส่วนฮักแม่นล่ะวะ เราก็ต้องแยกๆแม่นล่ะวะ
ແມ່ນ
ว่าจั่งใด
บางเทื่อมันก็หงุดหงิดคือกันเดะเฮ้ย
โดย
ເອົາ ກໍຫງຸດຫງິດແຕ່ລະເທື່ອເຮົາ ເມື່ອຍໜຶ່ງມານີ້ ຂ້ອຍເລົ່າເບິດ ຜູ້ໃດຊິເຂົ້າມາລົມກັບຂ້ອຍ ຂ້ອຍເລົ່າເບິດ
แม่น
ต้องเว้าให้ฟังเหตุผลเนาะ
ຮັບ ແບບວ່າຮັບໜຶ່ງມາພາລະຂ້ອຍຫຼາຍ
โดย
โดย
ສິ້ນເດືອນມາຄ່າລົດລູກ
โดย
ຄ່າຮຽນລູກ
โดย
ຄຸມື້ນີ້ຜູກຂໍ້ຕໍ່ແຂນແມ່ນລະວ່າ ມື້ ໜຶ່ງເທົ່າໃດ ຂ້ອຍຕ້ອງຮັບເບິດເງິນ ຄຳ ຄຳແກ້ວວ່າມັນເຂົ້າເທົ່າໃດ ຂ້ອຍບໍ່ຈຳເປັນຂ້ອຍກໍບໍ່ຂໍນຳເຈົ້າ
โดย โดย
แม่นๆ
โดย
ๆ ๆ
บัด
ເຈົ້າຕ້ອງເຂົ້າໃຈແມ່ນລະວ່າໂຕນັ້ນນະ
โดย
ແຕ່ວ່າລາວ ຂ້ອຍກໍວ່າ ເອີຍ ຢ່າແຫຼະ ຂ້ອຍວ່າຊີ້ແຫຼະ ມັນໄປກັນບໍ່ລອດ ຖ້າເປັນແບບນີ້ ຂ້ອຍວ່າຊີ້ແຫຼະ
โดย
อืม
ແມ່ນລະວ່າ ສົມມຸດວ່າຊິເອົາກັນ ຊິມາຈູ້ຈີ້ກັນ
โดย โดย
ຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້
เวลาคนสิเฮ็ดกินข้าวกินน้ำก็ให้โทรตลอดเออ
ນັ້ນແຫຼະ ແບບ
เราสิไปตลาดก็ให้โทรบอก
ແມ່ນ
เราก็บ่แม่นสิเจ้ากรรมนายเวร
ແມ່ນ
โทรบอกก็บอกแล้วก็แล้วไผอยู่บอกแล้วก็แล้วไผอยู่ได้ซะหมวยเอ้ย
เจ้ากรรมนายเวรเลยเนาะ ปานนี้ก็โทรหาแบบซั้นบ่เฮ็ดเด้อนะหั้นเนาะ แม่น
คะแนนแบบว่าบอกแล้วบ่แล้วบางคนเนาะ
ອັນນັ້ນແຫຼະ
อืมแม่นบางเทื่อเราบอกแล้ว
ບໍ່ ແລ້ວ ອັນນີ້
บอกแล้วก็ยัง
ก็ยังบอก
ກໍບໍ່ແລ້ວ
ถามย้านว่าตั๋วแบบนี้อยากโทร
อีกแบบนี้หั้นนะ
ນັ້ນແຫຼະ
จู้จี้อีกนะแม่นบ่เอื้อยแบบนี้บ่
ແມ່ນໆ ລາງເທື່ອນັ້ນຂ້ອຍໄປງານເດີ້ ຂ້ອຍກໍ ຄົນຂ້ອຍມັກນະ ຂ້ອຍບອກຢູ່ແລ້ວ
โดย
ຂ້ອຍຊິ ໄປງານເດີ້
อืม
โดย
ແຕ່ລາວນະເວົ້າອອກມາ ລາວວ່າຊີ້ ລາວວ່າ ເຈົ້າໄປງານຈັ່ງໃດ ໄປງານນະໄປເມົາບໍ່ ຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ ເວົ້າໄດ໋ ຈັກ ໜ້ອຍນະ
เว้าแนวบ่ดีให้โลดเนาะแบบนี้เนาะ
ແບບວ່າຂ້ອຍວ່າເລື່ອງເມົານະກໍເມົາຢູ່ແລ້ວ ແບບວ່າ
อืม
ຂອງສັງຄົມເດ້
โดย
โดย ๆ คนเรามันก็ต้องไปนำสังคมอยู่แล้วเนาะ
เรื่องหมู่ให้กินก็กินไปเนาะ
ແມ່ນ ກິນເຫຼົ້າກິນເບຍ ໄປງານດອງໃສຊິບໍ່ກິນເຫຼົ້າກິນເບຍ
โดย
ໄປຫັ້ນໄປນີ້ ໄປຫາໝູ່ຫາຄູ່ ຂ້ອຍເປັນຄົນແບບ
อืม
ຫຼາຍ ຂ້ອຍວ່າຊີ້ແຫຼະ ກໍບໍ່ໄດ້ ເວົ້າກັບແຟນນະ ຄຸຍບໍ່ດົນຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ ລາວເວົ້າຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍແນວ ຂ້ອຍວ່າເລີກກັນໄປຊະ ຂ້ອຍວ່າຊີ້ ມັນໄປ ກັນບໍ່ລອດ ຖ້າເປັນແບບຊີ້ນະ
อืม
บัดนี้เพิ่นก็โทรมาอยู่บ่บัดนี้เอื้อย
ກໍ ຫ່າງກັນປະມານເດືອນສອງເດືອນ ເຂົາກໍໂທມາ ໂທມາ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍກໍ ເຂົາກໍລົມ
ກໍລົມປົກກະຕິ
ກໍລົມປົກກະຕິ ແລ້ວກໍມາຈູ້ຈີ້ຂ້ອຍອີກບາດ.
ໂດຍ.
ໂອ້
ກໍບໍ່
ບໍ່ເປັນນິໄສເຈົ້າຂອງວ່າຊັ້ນຊະເນາະ.
ບໍ່ປ່ຽນ.
ຢາກໃຫ້ເຮົານີ້ເອົາໃຈເພິ່ນວ່າຊັ້ນຊະເນາະ.
ນັ້ນແຫຼະ. ບໍ່ແມ່ນວ່າຂາຍໜ້າເພິ່ນ.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າກໍບໍ່ໄດ້ອອກອາກາດດອກ ເປັນຜູ້ນັ້ນຜູ້ນີ້ຫັ້ນນະ.
ແມ່ນໆ ເຂົ້າໃຈ ເຂົ້າໃຈຢູ່.
ກໍໄດ້ໃຫ້ໜຸ່ມໆຮູ້ເນາະ ຖ້າເປັນນິໄສແບບນີ້ມາກໍບໍ່ໄດ້ ຫັ້ນນະເນາະ.
ບໍ່ຮັບ
ແມ່ນ ຮັບບໍ່ໄດ້.
ແມ່ນ.
ຂ້ອຍເວົ້າຕາມຕົງ ຂ້ອຍ
ກໍຄືທາງເອື້ອຍເພິ່ນກໍໄດ້ບອກມາເດ້ ຄັນເປັນນິໄສແບບນີ້ເອື້ອຍຮັບບໍ່ໄດ້.
ເອື້ອຍບອກຄວາມຈິງແລ້ວກໍດີຄືກັນເນາະ.
ແມ່ນ.
ຊິໄດ້ຮູ້ເນາະ ຜູ້ໃດຊິເຂົ້າມາກໍຕ້ອງເປັນແບບທີ່ແບບນັ້ນ ຄືເພິ່ນເວົ້າຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນ.
ຕ້ອງເປັນຜູ້ໃຫຍ່ເຂົ້າໃຈກັນ ສົມມຸດວ່າຊິໄປສົ່ງໄກ່ເດີ ຄືໄປສົ່ງໄກ່ເນາະ ເພາະເອື້ອຍກໍມີວຽກບັດນີ້ເນາະ ສາວເມຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ບໍ່ແມ່ນວ່າບໍ່ໄຫວ.
ຄືລາວ ຂ້ອຍກໍເຂົ້າໃຈ ແຕ່ວ່າຈະມີຜູ້ໜຶ່ງຂ້ອຍກໍລົມ.
ຄົນທັງສອງຝ່າຍເນາະ.
ແມ່ນ ຄົນສອງຄົນເຂົ້າໃຈກັນ ຈຶ່ງຢູ່ກັນໄດ້. ຜູ້ໜຶ່ງກໍຕ້ອງໃຫ້ກຽດຜູ້ໜຶ່ງ ຜູ້ໜຶ່ງກໍຕ້ອງໃຫ້ເວລາ ຫຼືວ່າໃຫ້ອີ່ຫຍັງເພື່ອຄວາມສະບາຍໃຈເນາະ.
ໂດຍ ອັນນີ້ກໍຄືບໍ່ໄດ້ໃຫ້ກຽດນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ ຄ້າຍໆຄືມາບັງຄັບກັນ
ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ກຽດເດ້.
ແມ່ນ
ບໍ່ໃຫ້ກຽດແລ້ວກໍເປັນແບບນັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ມາບັງຄັບກັນຢູ່ນີ້ກໍກົດດັນຢູ່ຍາກເນາະ.
ພໍ່ກັນນັ້ນ ພໍ່ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ບັງຄັບສ່ຳນີ້ແມ່ນ
ແມ່ນ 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 ແລ້ວພໍ່ບັດນີ້ໂຍ ໃຫ້ລາວບັງຄັບໃຫ້
ວ່າ ເອົ້າ ເຮົາຍັງບໍ່ໄດ້ຢູ່ນຳກັນ ຄືມາບັງຄັບກັນແທ້.
ໂດຍ.
ນະ ຄືຄິດຈັ່ງຊັ້ນ ເຈົ້າຕ້ອງໜຶ່ງມານີ້ ເຈົ້າຕ້ອງຄິດວ່າຂ້ອຍນະມີພາລະຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍແນວຢູ່ແລ້ວ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຂ້ອຍກໍອະທິບາຍສູ່ເຈົ້າຟັງຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ເຈົ້າຕ້ອງເຂົ້າໃຈເນາະ.
ໂດຍ.
ສົມມຸດວ່າ ເຮົາກໍເວົ້າຢູ່ແລ້ວ ສົມມຸດວ່າລົມວ່າ ຫາເງິນເດີ ພໍໄດ້ມາສ້າງມາສາ ສົມມຸດວ່າເຮົາເຖົ້າໄປກໍພໍໄດ້ເງິນຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ພໍໄດ້ຄ້າຂາຍກິນ ຊີວິດບັ້ນປາຍຂອງເຮົາ.
ໂດຍ.
ຄຳຄົນຊິນອກໃຈນະ ເຂົາບໍ່ລົມດອກ ຄຳວ່າເຂົາຢາກຫຼິ້ນໄປເລື້ອຍໆ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໂດຍ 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 ຈ້າ ເນາະ ທາງເຮົາກໍຊິບໍ່ລົບກວນທາງເອື້ອຍເພິ່ນເນາະ.
ເຈົ້າ.
ສະຫວັດເນາະ ທາງເຮົາກໍຊິໃຫ້ທາງເອື້ອຍ ເພິ່ນໄປເຮັດວຽກແມ່ນ ເຮັດວຽກກັບລູກຫຼານເພິ່ນເນາະ.
ລູກຫຼານ
ເພາະວ່າເພິ່ນຊິໄດ້ເອົາຫຼານເນາະ ເພາະວ່າຍັງມີຫຼານນ້ອຍຢູ່ ລົບກວນເວລາເພິ່ນກໍຫຼາຍນາທີແຫຼະເນາະ.
ຂໍຂອບຄຸນເອື້ອຍເພິ່ນທີ່ວ່າເສຍສະຫຼະເວລາເນາະ ທີ່ມານັ່ງໂອ້ລົມເຮົາເນາະ.
ຟັງເນາະ ກໍໄດ້ເວົ້າໃຫ້ FC ຟັງ ຖ້າຊິເຂົ້າມາໃນຊີວິດເພິ່ນກໍຄືວ່າແຫຼະເນາະ ໃຫ້ຕົງປະເດັນທີ່ເອື້ອຍເພິ່ນຢາກ
ເວົ້າມາ
ຢາກພົບເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ຖ້າຊິມາຄອບຄຸມໃນ ອັນບັງຄັບຈິດໃຈກັນກໍບໍ່ໄດ້ເນາະ ນີ້ເນາະ. ເພາະວ່ານີ້
ກໍຜ່ານເລີຍແບບນັ້ນເນາະ.
ໂດຍ ກໍຄືຜ່ານ ຄືເຂົ້າມາຫາເອື້ອຍເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເນາະ ນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ແມ່ນວ່າເລືອກເນາະເອື້ອຍເນາະ.
ເວົ້າງ່າຍໆວ່າ ຄຳບໍ່ເຊື່ອໃຈກັນແລ້ວກໍ
ບໍ່ໄດ້ ເຂົ້າມາບໍ່ໄດ້ເນາະ. ໂດຍ ຕ້ອງເຊື່ອໃຈ ຄົນສອງຄົນເຊື່ອໃຈກັນ ຈຶ່ງຢູ່ນຳກັນໄດ້.
ຖ້າບໍ່ຊື່ ຖ້າບໍ່ຮັກ ໂດຍ ຖ້າບໍ່ຮັກຈິງເອື້ອຍກໍບໍ່ລົມແມ່ນລະວ່າເອື້ອຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ດອກໃຫ້ເສຍເວລາເນາະ.
ແມ່ນ.
ຊິເສຍເວລາຫຍັງເນາະ ອາຍຸຊ່ຳນີ້.
ແມ່ນເນາະ.
ຄືມານັ່ງລົມແມ່ນລະວ່າ.
ແມ່ນ.
40 ປາຍແລ້ວ ຈະວ່າໄດ້ ຢູ່ກັບລູກກັບເຕົ້າ.
ໂດຍ.
ເປັນຈັ່ງໃດ ເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ຄວາມຄິດນະນະ.
ໂດຍ.
ເວົ້າຂໍອະນຸຍາດກໍບໍ່ຮັ່ງບໍ່ມີດອກ ເຮືອນກໍມີຢູ່ຢູ່ຫັ້ນນະ.
ແມ່ນ.
ມາຄິດ ພໍແຕ່ວ່າຢາກເວົ້າ ຢາກໄດ້ຄົນຮູ້ໃຈເຮົາ.
ໂດຍ
ເອົານົມໃຫ້ແມ່ນາງ.
ອາ ຈະເນາະ ທາງເຮົາກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວເມືອກ່ອນເດີ ເດີ ສະບາຍດີ. ໂດຍ ກະໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ທາງສາວເມຍເອງກໍເຂົ້າໄປຖ່າຍທຳທາງເອື້ອຍເພິ່ນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ຖ້າວ່າຫາກມັກທາງເອື້ອຍເພິ່ນ ກໍຄືທາງເອື້ອຍເພິ່ນເວົ້ານັ້ນແຫຼະເນາະ ຕ້ອງເຂົ້າໃຈເພິ່ນ ແລ້ວກະບໍ່ຕ້ອງມາບັງຄັບ ຫຼືວ່າຈຸກຈິກເອື້ອຍເພິ່ນນັ້ນນີ້ເນາະ. ຖ້າວ່າທ່ານໃດມັກ ຫຼືວ່າຖືກໃຈເພິ່ນ ກໍສາມາດຕິດຕໍ່ມາໄດ້ເດີເນາະ. ທາງເຮົາກໍຂໍເປັນສະພານຮັກ ຫຼືວ່າແນວໃດເນາະ ຊິຕິດຕໍ່ໃຫ້. ທາງເຮົາກໍຊິເອົາເຟສເອົາລາຍໃຫ້ທາງຫຼັງໄມເດີເນາະ. ທາງເຮົາກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວເມືອກ່ອນເດີ. ຖ້າວ່າຜິດພາດປະການໃດ ຂໍໂທດຂໍອະໄພ FC ເດີເນາະ. ກ່ອນອື່ນສາວເມຍເອງຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນ FC ທີ່ວ່າຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມສາວເມຍຕະຫຼອດ. ມາຮອດນີ້ສາວເມຍເອງຊິໄດ້ຂໍຕົວປິດຄລິບກ່ອນ. ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.